สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อมอดค่ะ
น้ำส้มค่ะ
วันนี้อ้า
วันนี้จะมาร้องเพลงนะคะ
วัน วันนี้เขาจะมาร้องเพลงให้ฟังนะ
คันหู ไม่รู้
ไม่ใช่
ยิ่ง ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอของใครคะพี่มา
ของดาไอโดฟินค่ะ
มาร้องดีกว่า
โอเค อ่ะสามสี่
หนึ่ง สี่
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีเวลาที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นรักเธอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย
เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไหรก็ยังรักได้อีก ไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย
เป็นวันที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ ต่อจากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมี
จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ครับผม